แป๋วแหวว Diary
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแป๋วแหวว Diary ของเรานะคะ จะมาแนะนำซีรีส์จีนสนุกๆค่ะ ชื่อเรื่อง Use For My Talent ปี 2021 ค่ะ ชื่อไทยคือสุภาพบุรุษสุดสะอาด เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากฝั่งเกาหลีนะคะ นั่นคือเรื่อง Clean with Passion for Now ปี 2018 สำหรับเรื่อง Use For My Talent นะคะ ออนแอร์ทางช่อง Mango TV นะคะ มีทั้งหมด 24 ตอนนะคะ ออนแอร์จบแล้วสามารถหาดูซับไทยได้ทาง Netflix นะคะ เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้มีทั้งหมด 24 ตอน ในส่วนของนักแสดงนะคะ พระเอกของเราคือแจสเปอร์หลิว หรือหลิวอีหาว พระเอกหนุ่มสุดหล่อจากฝั่งไต้หวันนะคะ คนนี้นี่เจ้าของฉายาสามีแห่งชาติของไต้หวันนะคะ สำหรับผลงานล่าสุดนะคะ คู่เที่ยวเพื่อนทัวร์ เป็นรายการวาไรตี้นะคะ โดยมีพี่แจสเปอร์หลิวกับพี่อีซึงกินะคะทำรายการด้วยกันมีทั้งหมด 8 ตอนหาดูได้ใน Netflix เหมือนกัน ในฝั่งของนางเอกนะคะนำแสดงโดยเสิ่นเยว่เสิ่นเยว่เนี่ยแจ้งเกิดมาจากรักใสๆหัวใจสีดวงเวอร์ชั่นจีนนะคะ ประกบคู่กับดีแลนหวัง อันนั้นคือเปี้ยงป้างแจ้งเกิดเลย ผลงานล่าสุดในปี 2020 คือจูบปั๊บสลับดวงเล่นกับพี่เจอรี่ F4 นะคะ เข้าสู่เนื้อเรื่องบวกสปอยนิดๆนะคะ Use For My Talent สุภาพบุรุษสุดสะอาด เริ่มจากพระเอกของเรานามว่ากู้เหลินฉี เป็น CEO หนุ่มบริษัททำความสะอาด Clean First โดยบริษัท Clean First เนี่ยจะคิดค้นเทคโนโลยีการทำความสะอาดมากมายนะคะ ทั้งหุ่นยนต์ทั้งน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วก็จะมีแผนกรับจ้างทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยไม่ค่อยเชื่อว่าคนเนี่ยจะสามารถทำความสะอาดได้ดีเท่ากับหุ่นยนต์ พระเอกก็จึงมีแนวคิดที่อยากจะปิดแผนกนี้นะคะ โดยให้เวลาผู้จัดการของแผนกนี้3 เดือนในการทำยอดนะคะ พระเอกของเราเนี่ยเป็นโรคกลัวเชื้อโรคมากๆนะคะ เข้าขั้นแบบโรคจิตอะคือมองไปเนี่ยถ้าเห็นเชื้อโรคไม่ได้เลยนะคะ จับอะไรเนี่ยต้องใส่ถุงมือจับหรือว่าถูกสัมผัสอะไรก็จะต้องใช้แบบเหมือนผ้าชุบแอลกอฮอล์แบบต้องเช็ดตลอดเวลาใช้แอลกอฮอล์แพดเช็ดตรงนู้นเช็ดตรงนี้เช็ดเสื้อเช็ดทุกอย่างนะคะ แล้วพระเอกเนี่ยเรียนด้านปัญญาประดิษฐ์ด้วยนะคะทำให้แบบคิดค้นเทคโนโลยีอะไรเยอะแยะมากมายมาก ตัดมาที่ฝั่งนางเอก นางเอกชื่อสื่อชวงเจียว คือครอบครัวนางเอกเนี่ยค่อนข้างฐานะยากจนนะคะ แม่นางเอกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทำให้พ่อนางเอกเนี่ยก็ ค่อนข้างกินเหล้าเมาบ่อยเวลาคิดถึงแม่นะคะ แล้วพ่อเนี่ยเป็นพนักงานเก็บขยะนะคะ แล้วเวลาที่พ่อเมาอ่ะ ก็คือนางเอกกับน้องชายเนี่ยจะต้องเหมือนสลับคิวกันออกไปทำงานแทนพ่อ แต่นางเอกนะคะ ด้วยความที่รักน้องมากนะคะ น้องเนี่ยคือประมาณม.6 กำลังจะสอบเข้ามหาลัย นางเอกก็จะให้น้อง อยู่อ่านหนังสือนะคะ โดยนางเอกอ่ะจะออกกรรไกรตลอด เพราะรู้ว่าน้องอ่ะจะต้องออกค้อน ทำให้นางเอกอาจจะแพ้ในการเป่ายิงฉุบตลอด นางเอกก็เลยจะต้องเป็นคนที่ออกไปทำงานแทนพ่อตลอด นางเอกของเรานะคะ ก็คือเพิ่งเรียนจบอยู่ในระหว่างหางาน แต่ว่ายังหางานไม่ได้ ก็จะทำพาร์ทไทม์ไปประมาณ4ที่นะคะ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ โดยเหตุการณ์แรกที่พระเอกนางเอกเจอกันนะคะ คือ นางเอกเนี่ยอยู่ระหว่างข้ามถนนใช่ไหม กำลังจะไปทำงาน แล้วมีเด็กมาชนนางเอก นางเอกของเรานะคะ ก็เลยเหมือนเซล้มไปไปชนรถพระเอก เอาแก้มเนี่ยไปแนบที่กระจกรถพระเอก ตอนนั้นคือพระเอกช็อกมากเลยนะคะ พระเอกรู้สึกว่าโอ้โห เชื้อแบคทีเรียทั้งนั้นนะคะ ก็คือลูกน้องพระเอกอะต้องเอารถอะไปเข้าคาแคร์ แล้วก็ทำการฆ่าเชื้อแบคทีเรียทั้งหมด แล้วพระเอกของเรานะคะ ในฐานะ CEO บริษัทใหญ่เนาะ ก็เหมือนมาออกรายการ มาพูดเชิงปลุกใจให้แง่คิดกับนักศึกษาจบใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรายการสดนะคะ โดยมีพิธีกรคนสวยนะคะ โดยคนเนี้ยคือแม่พระเอกเนี่ยคือมองไว้แล้วกะจะมาเป็นลูกสะใภ้ แล้วนางเอกของเราเนี่ยที่ทำงานพาร์ทไทม์ในร้านกาแฟใช่ไหมคะ ก็คือได้ดูรายการนี้ ก็รู้สึกแบบปลาบปลื้มใจนะ แบบเหมือนมันฮึกเหิมปลุกใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยความบังเอิญนะคะ คือพระเอกกับพิธีกรคนนั้นน่ะ ก็คือเหมือนมาเดทกันที่ร้านที่นางเอกทำพาร์ทไทม์อยู่พอดี แล้วพระเอกของเราก็คือแอบชิ่งหนีผู้หญิงลงมาใช่ไหมคะ แล้วมาเจอนางเอก นางเอกก็เลยดักไว้ ก็เลยบอกว่าแบบประมาณว่าเออฉัน ชอบคุณนะ ฉันมีทัศนคติที่ดีนู่นนั่นนี่ แล้วฉันก็แบบเพิ่งไปสมัครงานบริษัทคุณมา คือนางเอกอ่ะเพิ่งไปสมัคร พนักงานทำความสะอาดบริษัทพระเอก ก็เหมือนอยากจะ present ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่คือพระเอกอ่ะ กลัวเชื้อโรคจากนางเอกไง เพราะมองดูนี่คือนางเอกนี่คือทั้งคราบซอส ทั้งไรผม ทั้งอะไรแบบสกปรกแบบพระเอกไม่เข้าใกล้เลยนะ จังหวะหาคือนางเอกของเราอ่ะ เหมือนรู้สึกเหมือนจะจามอ่ะ กำลังจะจามแล้วอ่ะทุกคน พระเอกแบบตกใจมาก พระเอกก็เลยหยิบ ขนมปังอะค่ะ ในถาดของนางเอก หยิบแล้วก็จับยัดใส่ปากนางเอก แล้วก็รีบวิ่งหนี ก็เลยเป็นความไม่ประทับใจเท่าไหร่ของพระเอกกับนางเอกนะคะ ทีนี้ปรากฏว่าพระเอกของเราอะเหมือนไป complain ผู้จัดการร้านนะคะ ว่าแบบ เด็กฝึกงานแบบมารยาทไม่ดี นางเอกก็เลยต้องเอาของมาขอโทษพระเอกที่คอนโดของพระเอกอะนะคะ โดยระหว่างที่นางเอกมาหาพระเอกใช่ไหมพระเอกของเราอะทำหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหาย ซึ่งเป็นหุ่นยนต์เทคโนโลยีของพระเอกอะค่ะ ชื่อว่าหุ่นยนต์ Top X นะคะ โดยสุดท้ายแล้วนางเอกคือคนไปเจอนะคะทุกคน นางเอกก็คิดว่าเอ้ยใครเอามาทิ้งไว้เนี่ยยังใหม่อยู่เลย นางเอกของเราก็เลยเก็บมาด้วยนะ แล้วนางเอกอะก็ได้เจอพระเอกพอดี ก็เลยเอาของเหมือนเป็นถุงบะหมี่อะค่ะ เหมือนเป็นบะหมี่อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เอามาขอโทษพระเอก พระเอกก็เลยตกใจ พระเอกเลยหยิบแอลกอฮอล์สเปรย์ออกมาฉีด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 พระเอกของเราก็ตกใจสะดุดขาตัวเองล้มอะบะหมี่นี่คือกระจายเลย แล้วมันก็จะมี CG มีกราฟิกขึ้นมาว่าแบบเชื้อโรคแบบ100,000กว่าตัวอะไรอย่างนี้นะคะ พระเอกของเราก็คือกลัวมาก แต่ว่าจิตใจเป็นคนดีนะทุกคน คืออยากช่วยนางเอก คือยื่นมือไปแล้ว แต่ก็ไม่กล้าจะไปจับนางเอกขึ้นมา สุดท้ายแล้วนะ พระเอกของเราก็คือควักเงินออกจากกระเป๋า แล้วก็บอกนางเอกว่าอันนี้ค่าเสียหายนะ แบบขอโทษที่ทำให้เจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วางไว้บนพื้น แล้วก็วิ่งหนีไปนะคะ นางเอกก็งงว่าแบบ เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมเขาต้องให้เงินเราด้วย เอ๊ะ คนนี้เป็นอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พระเอกของเราสุดท้ายก็คือหาหุ่นยนต์ตัวเองไม่เจอใช่ไหม ก็เลยแบบประกาศ หาในอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้นะคะ ว่าใครแบบเจอหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถแบบแจ้งได้โดยจะมีเงินรางวัลให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นางเอกของเราเนี่ยก็เอาหุ่นยนต์ตัวนั้นกลับบ้านใช่ไหม ก็เอาวางไว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าน้องชายนางเอกเนี่ยคือเหมือนเป็นคนแบบชอบพวกสิ่งประดิษฐ์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยมาเจอ ทีนี้ก็คือหยิบมากะว่าจะเหมือนแยกชิ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็คือเห็นเหมือนเห็นป้ายบริษัทแปะอยู่คือบริษัท Clean First อะค่ะ น้องชายนางเอกก็เลยเหมือน search หาดู ปรากฏว่ามันมีประกาศตามหาหุ่นยนต์ตัวนี้พอดี น้องชายนางเอกก็เลยโทรหาเจ้าของเบอร์ซึ่งเป็นพระเอกอะนะคะ บอกว่า เนี่ย หุ่นยนต์ตัวเนี้ยอยู่กับเขา โดยนัดกันให้มาเจอวันพรุ่งนี้ หลังห้างอะไรประมาณนี้นะคะ พระเอกของเราเนี่ยก็ขับรถไปนะ โดยที่ขับรถไปตามคำบอกเล่าเพื่อที่จะไปเอาหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ แล้ววันเนี้ยคือนางเอกอะต้องมาทำงานแทนพ่อพอดี เพราะว่าพ่อเมานางเอกของเราก็คือเหมือนเข็นขยะมานะคะ เข็นรถขยะมาแล้วก็ใส่เหมือนหัวหนู เหมือนหัวตุ๊กตาครอบไว้อะค่ะ เป็นหัวหนูครอบหน้าตัวเองไว้ แล้วก็เข็นไป ปรากฏว่าจังหวะนั้นน่ะ คือเหมือนจังหวะมันลื่นนะเนาะ ก็เลยเข็นไป แล้วทีนี้รถพระเอกก็เข้ามาพอดีนะคะ แต่พระเอกเบรกทัน แต่นางเอกเบรกไม่ทันนะ ทำให้รถขยะน่ะ มันก็เลยล้มใส่รถของพระเอกนะ ขยะก็คือกระจายเต็มรถเลย พระเอกของเราช็อกค่ะ ก็คือเจอขยะนี่ก็คือโคตรอึ้งแล้วนะ ก็ตกใจด้วย ก็เปิดประตูออกมาดูนางเอกนะ แล้วแบบพอดูแล้วก็คือพระเอกก็คุ้นๆหน้าแหละ พระเอกก็เลยดึงไอ้ตัวหัวหนู ตรงนั้นน่ะออกอะนะคะ แล้วก็คือเจอเป็นหน้านางเอกนะ พระเอกก็แบบ เฮ้ยทำไมเป็นนางเอกอีกแล้ว ของเราก็คือคนอายไงคะ เพราะว่าคนแบบ ล้อมรอบมามุงดูเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย เด็กก็อายมากก็เลยพยายามจะดึงไอ้ตัวหัวหนูเนี่ยออกจากมือพระเอกนะ พระเอกของเราก็คือเหมือนไม่ยอมนะคะ แบบไม่ยอมให้ดึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีการฉุดกระชากลากถูกันนิดนึงจนแบบจนล้มลงอะนะ คนก็แบบถ่ายรูปแชะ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 ที่แบบนางเอกล้มใส่พระเอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบนางเอกก็อายมากแล้วก็โกรธพระเอกมากนะคะ ก็กระชากหัวหนูมาแล้วก็เก็บขยะขึ้นรถไปนะ แล้วก็แบบรีบวิ่งหนีไปนะคะ แบบสงสารนางเอกมากเลยซีนเนี้ย แล้วน้องชายนางเอกอ่ะก็เห็นเหตุการณ์เหมือนกันนะ นี่ก็สงสัยอยู่ว่าน้องชายก็ไม่ไปช่วยพี่สาวเนาะ ก็คือยืนดูจนจบเหตุการณ์จนพี่วิ่งออกไปอะไรเงี้ย น้องชายนางเอกก็เลยโกรธมาก ก็เลยแบบเหมือนไม่ยอมเอาหุ่นยนต์คืนพระเอก ก็คือบล็อกเบอร์พระเอกไปเลย ตัดกลับมาที่ฝั่งนางเอกนะ นางเอกของเราก็สุดท้ายแล้วนางก็ได้ไปสัมภาษณ์งานไอตัวพนักงานทำความสะอาดของบริษัทพระเอกนะคะ แล้วผู้จัดการน่ะก็รับนางเอกเข้าไว้ทำงานด้วย นางเอกก็คือดีใจมากนะคะ ทุกคนที่มีงานทำในฝั่งของพระเอกที่แบบ ตามล่าหาหุ่นยนต์ของตัวเองนะ จนแบบว่าลูกน้องเนี่ยไปเปิดกล้องวงจรปิดให้ ปรากฏว่าก็คือเป็นภาพนางเอกอะนะคะ ที่เก็บหุ่นยนต์ Top X ของพระเอกไป ก็เลยมีการนัดเจรจากับนางเอกเกิดขึ้นนะ โดยที่ลูกน้องพระเอกเนี่ยก็คือนัดนางเอกออกมา แล้วก็ยื่นบิล สำหรับค่าทำความสะอาดรถพระเอกที่โดนรถขยะนางเอกทับแบบนั้นนะคะ ประมาณ 5,000 หยวน ซึ่งแพงมากสำหรับการล้างรถปกติ เพราะว่าพระเอกเนี่ยจะต้องล้างแบบฆ่าเชื้ออบฆ่าเชื้อแบบเป็นพิเศษอะนะคะ นางเอกของเราก็แบบเฮ้ยมันแพงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แบบโวยวายนะ ไม่ยอม พระเอกของเราก็เลยลงจากรถมานะคะ แล้วก็มาบอกนางเอกว่านางเอกเป็นพวกนักต้มตุ๋นใช่ไหมที่เอา เครื่องดูดฝุ่นของพระเอกไป แล้วก็โทรมาแบบจะเรียกเงินจากพระเอกใช่ไหม นี่ของเราก็อ้าวเครื่องดูดฝุ่นคุณเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เอะใจใช่ไหม ก็เลย จังหวะนั้นนะที่พระเอกเปิดดูเบอร์โทรใช่ไหมนางเอกของเราก็เลยกระชากแขนของพระเอกมาแล้วเพื่อที่จะดูเบอร์โทรนะว่าเป็นเบอร์ใครปรากฏว่าเป็นเบอร์น้องชายนางเอกจริงๆนางเอกก็เลยแบบบอกพระเอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะเอามาคืนคุณแบบไม่ให้มีรอยขีดข่วนเลยเพราะว่าฉันน่ะไม่ใช่นักต้มตุ๋นนะอะไรเงี้ยฉันนึกว่ามันไม่มีเจ้าของฉันก็เลยหยิบไป นางเอกของเราก็กลับมาบ้านนะคะมาซ้อมน้องชายตัวเองแบบว่าทำไมแบบเอาไปขายลับหลังอะไรนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยเอาเครื่องดูดฝุ่นกลับมาแล้วจะเอาไปให้พระเอก แล้ววันที่นางเอกจะเอาไปให้พระเอกใช่ไหมคะ รุ่นพี่ที่สนิทกับนางเอก ซึ่งเหมือนแบบเหมือนนางเอกจะชอบรุ่นพี่ประมาณนึงแหละ เขามาขอร้องให้นางเอกอะไปช่วยออกรายการให้ ซึ่งเป็นรายการสดนะคะ เป็นการแบบโชว์กินอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นางเอกอะก็ไปร่วมรายการนะคะ โดยเหมือนวันนั้นที่นางเอกไปอะคือเป็นการกินปิ้งย่างหม่าล่าทุกคน แล้วก็เป็นการไลฟ์สดใช่ไหม แล้วทีเนี้ยคนก็แบบกินอีกกินอีกจิ้มพริกอันนั้นอีกสิอันนี้อีกสิอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนางเอกเรากินไปจนแบบปากบวมปากแดงอะทุกคน จบรายการก็คือแบบแทบไม่ไหวนะคะนางเอกของเราก็ไปเข้าห้องน้ำเนาะ ระหว่างไปเข้าห้องน้ำพอเดินออกมาเนี่ยก็คือได้ยินเสียงรุ่นพี่อะคุยกับเพื่อนนะคะ เจ้าของรายการอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าแบบเฮ้ยนางเอกอะกินไปเยอะมากเลยนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นรุ่นน้องเป็นแบบเหมือนชอบกันเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม รุ่นพี่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรแบบแค่รุ่นพี่รุ่นน้องแบบไม่ได้ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบหักหัวคิวนางเอกไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย นางเอกของเราก็แบบเสียใจนะที่แบบไม่เห็นคุณค่าเลยน้ำตาซึมอะไรอย่างเงี้ย เราไม่สนใจด้วยว่านางเอกอะกินไปเยอะขนาดนั้นนางเอกจะแบบท้องเสียหรือว่าอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย นางเอกของเราก็รับเงินมาใช่ไหม แล้วก็แบบบอกรุ่นพี่ว่าเออฉันได้งานแล้วนะ ต่อไปฉันจะไม่มาช่วยรุ่นพี่อีกแล้วนะอะไรเงี้ย แล้วนางเอกก็ไปหาพระเอกที่บริษัท ก็คือไปเอาเครื่องดูดฝุ่นคืนพระเอกใช่ไหมคะ ก็จังหวะที่คืนเนี่ย คืนเสร็จแล้วใช่ไหม นางเอกเราอะปวดท้องมากจนแบบเป็นลมไปหน้าบริษัทเลยอะ พระเอกของเราด้วยความเป็นคนดีนะ ก็คือจะอุ้มนางเอกไปส่งโรงพยาบาล แต่ก็เป็นคนที่กลัวเชื้อโรคมากนะ คือพระเอกอะเอาแบบเหมือนผ้าคลุมอะมาคลุมเบาะรถตัวเองไว้ใช่ไหม แล้วก็ให้คนอุ้มนางเอกมาใส่รถ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่2แผ่นอะแปะหน้านางเอกไว้นะคะ เหมือนแบบ กันเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขับรถไปส่งนางเอกที่โรงพยาบาล ทำตัวแบบประหนึ่งญาตินางเอกเลยนะ ดูแลอย่างดีไปรับยาให้ไปซื้อโจ๊กให้อะไรอย่างเงี้ย พอพระเอกจะกลับอะทุกคนลูกน้องมาตามกลับใช่ไหม พระเอกก็คือเดินไปห่มผ้าให้นางเอกอะ แล้วพระเอกก็ออกมาคืออ่อนโยนมากค่ะ คือขนาดพระเอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเองจะต้อง เอาใจใส่นางเอกขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปนะคะ นางเอกของเราอ่ะก็ได้มาทำงานบริษัทพระเอกใช่ไหม ก็เป็นพนักงานทำความสะอาดในบริษัทของพระเอก ก็เลยได้ใกล้ชิดกัน แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆนานานะ ที่พระเอกนางเอกแบบได้มาใกล้ชิดกัน ได้มา ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน แล้วก็ทั้งเรื่องของนิสัยกลัวเชื้อโรคของพระเอกด้วย แล้วคือสุดท้ายแล้วอะกลายเป็นว่า พระเอกอะไม่แพ้เชื้อโรคจากนางเอกนะคะ คือตอนแรกอะ ที่มันจะมีจังหวะอุบัติเหตุที่ทำให้พระเอกนางเอกเนี่ยปากประกบกันบน บันไดเลื่อนนะคะทุกคนแล้วพระเอกอ่ะคือเป็นลมสลบแบบต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเพราะพระเอกอะช็อกมากเป็นคนกลัวเชื้อโรคถ้าเวลาสัมผัสใคร ตรงๆเนี่ยพระเอกจะช็อกเข้าโรงพยาบาลนะคะเด็กเราพอรู้ก็คือเสียใจมากที่ทำให้พระเอกไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าพระเอกของเราอ่ะเหมือนจะมีใจให้นางเอกแล้วนะ หลังจากนั้นก็คือเหมือนพระเอกก็จะเป็นโรคภูมิแพ้เชื้อโรคอ่ะดีขึ้นกับนางเอกนะเหมือนจะไม่แพ้นางเอกอ่ะอย่างเช่นแบบแก้วกาแฟนางเอกอย่างเงี้ยค่ะพระเอกก็คือไปแอบเอาแก้วกาแฟนางเอกที่นางเอกกินน่ะ แล้วก็ตัวเองเอามาลองใส่น้ำกินดูว่าตัวเองจะแบบแพ้เชื้อโรคหรือเปล่าปรากฏว่าไม่แพ้นะคะสุดท้ายก็คือกลายเป็นว่าพระเอกอ่ะไม่แพ้เชื้อโรคจากนางเอกมันก็เลยเป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้พระเอกนางเอกใกล้ชิดกันได้ แบบมีการป้อนกงป้อนเกี๊ยวกันอะไรอย่างเงี้ยน่ารักกรุบกรุบ มีดราม่านิดๆหน่อยๆนะไม่ได้หน่วงหัวใจมากมายนะแค่พอเป็นกระแสนะคะ พระเอกนางเอกไม่งี่เง่านะคะดูได้แฮปปี้หัวใจ จัดว่าเป็นซีรีส์อมยิ้มอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ตามหาซีรีส์สนุกๆเอาไว้ดูแก้เหงานะคะเสนอเรื่องนี้เลยขอให้เก็บเรื่องนี้ไว้ใน list ในการดูซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ในฝั่งของเคมีพระเอกนางเอกนั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะน่ารักมากพี่แจสเปอร์ของเรานี่คือเท่สูงยาวเข่าดีหุ่นดีซิกแพคแน่นปึกนางเอกก็คือน่ารักจิ้มลิ้มตะมุตะมิน่ารักมากค่ะ Use for my Talent สุภาพบุรุษสุดสะอาดซีรีส์จีนสนุกสนุก วัยรุ่นดูได้ผู้ใหญ่ดูดี รับรองไม่ผิดหวังค่ะหาดูกันได้ใน Netflix นะคะมีซับไทยเรียบร้อย on air จบเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้ช่องแป๋วแหวว Diary ขอขอบคุณนะคะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
แป๋วแหวว Diary